ครับช่วงนี้ลุงเขิงตักทองนะครับ ตักทองมูลของเด็กๆนะครับ เอาเข้าช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ช่วงนี้ก็ยืนเคี้ยวเอื้องนะครับ วันนี้อิ่ม อ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกตัวนะครับ เนื่องจากปล่อยใส่แปลงหญ้าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ วันนี้ อาการออกมาในทุ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ควายในทุ่งจะประมาณนี้นะครับ ไม่เหมือนควายที่เราเลี้ยงยืนโรงให้หัวอาหารนะครับ กินหญ้าตามธรรมชาติ จะอ้วนประมาณนี้นะครับ ทุกตัว โน่น ตัวใหญ่ๆสูงร้อยสี่สิบขึ้นก็โน่นอยู่ทางโน้นนะครับร้อยห้าสิบด้วยหลายตัวนะครับ ตัวนี้ก็ร้อยสี่สิบนะครับตัวนี้ นะครับลูกเขาสวยงามมากนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับอีกลูกเขาอีกตัวหนึ่ง แม่เผือกนี่ก็สวยงามสูงร้อยสามสิบสองครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ร้อยสามสิบห้านะครับ ตัวนี้ก็ร้อยสามสิบเอ็ดร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ แต่ว่าอ่างลึกมากแม่เผือกท้องใกล้ออกแล้วนะครับ ทุกตัวเป็นลูกของมังกรหยกลานเบิ่มพันล้านนะครับในท้องทุกตัวเลยนะครับ ถ้ามีตัวผู้คุมฝูงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับท้อง ถ้ามีตัวผู้คุมฝูง อันนี้คนที่ไม่ท้องนะครับ เป็นคนเป็นเป็นคนเลี้ยงควายนะครับลุงเขิงนายห้อยทมิน เยี่ยมมาก นะครับ ขอบคุณครับ